พี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนมาฮอดถ้ำเจียแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สิพาเลาะ ไปเลาะนำกันพี่น้อง มาฮอดวัดถ้ำเจียแล้วเด้อ ไปเลาะนำกัน นี่แหละบริเวณ อันนี้ก็หนองเพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเนาะ ถ่ายเบิ่ง บรรยากาศ บรรยากาศเดิน คนก็มาหลายอยู่เด้ มาอันนั้นอยู่เด้ มีรถมีหยังเพิ่นมาก็หลิ้นอยู่เด้ นี่ก็บ่อนฮ้านเพิ่นขาย ขายแนวกินแนวอยาก ขายธูปขายเทียน ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ แม่หมอนมารอบสอง อันนี้รอบสองแม่หมอนมานี่ นี่บ่อนเพิ่นขายขันหมากเบญ ผู้ใดสิบูชงบูชาหยังก็ซื้อเอา ขันหมากเบญอยู่ในนี้พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ฮะ ปลาบ่ อยู่ไสปลา ว่าไส ไปถ่ายทางใด เออ ไปเลาะ ไปเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่เพิ่นสิยังสิเฮ็ดใหม่อีกอยู่ที่นี่นะ จักเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจะจั่งใส่ เดี๋ยวสิเอาให้ธูปค่ะ เดี๋ยวไหว้นำหลังก็ได้ เห็นบ่พญานาคพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไหว้นำหลังก็ได้
ไม่ใช่ขี
จักไปไส นี่พี่น้อง พญานาคใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งามบ่พี่น้อง งามบ่ บ่อนท่องเที่ยว ถ้ำ
นี่แหละว่าหมอนดอกอันคุณนายตื่นสวย
เออ คุณนายตื่นสวยอันนี้ ดอกไม้คุณนายตื่นสวย
นี่เหรอ ดอกคุณนาย
เออ คุณนายตื่นสวยแหละนี่ฮะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทางนั้นก็เพิ่นเข้าไปไหว้ไปหยัง ไปเฮ็ดอีหยัง สูตรรดน้ำบ่อัน
ใช่
แม่นบ่
นั่น
เพิ่นเฮ็ดสูตรรดน้ำบ่
น้ำ
นะขนาดใด
สูตรรดน้ำ เสียงก่อนเสียงกู้
ป้า ก็มีแต่ก้อนทอง มีแต่ทองเต็มอยู่พี่น้อง ป้าโธ่ <laughs> มีแต่ทองเต็มเลยนี่ ใครมีหยังก็ซื้อมาไหว้มาหยัง น้ำแดง น้ำแดง น้ำเขียวบ่นี่ มาไหว้เพิ่น
นี่
เออ บ่อนเพิ่นขอเลขได้อยู่ในนี่นะ ขอหวยได้อยู่นี่นะ
ขอหวยบ่ได้ครับ
อยู่วาง
ใต้ธูปใต้นั่น
วางหันเพิ่นขอหวย
ธูปก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห กลับมาเฮ็ดอีกสองรอบ รอบหนึ่ง
อยู่นี่มีแต่ปลานิลตัวใหญ่ใหญ่ ปลาดุก เออ ปลาดุกตัวใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเลี้ยวบ่เห็นดอกเนาะ ปลาดุก ปลาดุก ปลานิล นี่ขึ้นมาหั่นเด้ หั่นนะ ขึ้นมานะ หลายหลาย เขาเลี้ยงปลา ไปแม่มอนพาเลาะ เลาะนำกันพี่น้อง นี่บ่อนเพิ่นเสี่ยงซี เสี่ยงซี ศูนย์รดน้ำ เบิ่งนำกันบริเวณรอบๆ ฮ่มเย็นนั่งอยู่นี่ ฮ่มเย็นดี มีกอหน่อไม้ มีหม่องนั่งเล่น เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นมาเที่ยว ไปนำกัน รอบๆ เลาะไปรอบๆ ตัวแม่มอนถ่ายรีวิวรอบๆ สถานที่วัดให้พี่น้องเบิ่ง เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองแม่มอนมา สุก่อนมานำนั่น มากับแม่ใส กับลูกเพิ่นพามาสุก่อน ไปนำกัน จะเห็นบรรยากาศ ฮ่มไม้เย็นพี่น้องเอ้ย ลงมาทางคลองนะพี่น้อง แม่น้ำคลอง ลงมาคลอง นี่ก็บ่อนกุฏิ จั่วอยู่ ลงมาของพี่น้อง ฮอดน้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน โอ้ย น้ำคลองขึ้น ขึ้นเลยนี่ อ้าโต เห็นบ่พี่น้อง น้ำคลองขึ้นหลายเลย ฝั่งนั่นกะจักแม่นบ้านหยังเนาะ แม่มอนก็บ่ฮู้ อยู่ฝั่งทางนั้น ฝั่งไทยเด้อ เบื้องทางนั้นพี่น้อง จักแม่นบ้านอิหยัง เขาสิเอิ้นบ้านนาโปบ่ บ้านหยังแหละทางนั้นนะ หรือบ้านหวานนี่แหละ ทางฝั่งนะ แม่มอนก็บ่ฮู้ เอาเฮือขึ้นฝั่งหมดเลย โอ้ น้ำคลองขึ้นแล้วเด้ เบิ่ง เลาะไปนำกัน เบิ่งไป มองสิถ่ายรอบๆ ให้เบิ่ง อันนี้ก็บ่อนเพิ่นจังหันจังเพล เซินแซ่บ สบายดี สบายดี แซ่บบ่กินข้าว <laughs> ตายพี่น้องเบิ่ง <laughs> หมาก็เห่า เลยพี่น้องทางนี้ น้ำคลอง โอ้ย น้ำคลองขึ้นหลายจนสิฮอดหินอันนี้แหละ ตอนแม่มอนมาช่วงนั้นยามแล้งพี่น้อง เพิ่นลง อันนี้บ่อนพระเพิ่นมากินข้าวสันข้าวเพลอยู่นี่พี่น้อง แม่ออกเพิ่นก็มาถวายเพลอยู่นี่เนาะ <laughs> ไป ไปนำกัน ไปทางพี้ เลาะข้างเบื้องนี้อีก เลาะไปนำกันเบิ่งไปพี่น้อง หนองปลา ปล่อยปลาหลาย มีปลา มีตะพาบ มีหยังหั่นนี่นะ นี่นะ มีตะพาบนำได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นให้เห็นเนาะ นี่สนเบื้องนี้ พี่น้องถ่ายสนเบื้องนี้ให้เบิ่ง โอ้ เฒ่าคิงนางเพิ่น เกือปลาพุ้น ยืนอยู่พุ้น แม่นางละน้อย <laughs> พ่อ เกือปลาอยู่พุ้น เลาะเบิ่ง
ยูทูบเบอร์บ่
โดย <laughs> อันนี้เฮือเพิ่นสิลงแข่งออกพรรษานี่บ่คะน้อย
ກະແຕ່ກີ້ກະຊ່ວງທຸກປີ ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ມັນສະຖານະການໂຄວິດແດ່ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຊ່ວງ ກໍເລີຍວ່າປະໄວ້
ໂດຍ
ຕາມໂອກາດມາ
ໂດຍ
ຕາມກາລະເວລາມັນອັນເໝາະອັນຄວນ ກໍເລີຍວ່າຍັງຊິດຳເນີນການຕໍ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ລະປີກໍຖ້າບໍ່ໄດ້ມີໂຄວິດກໍໜ້າຈະຊ້ອມກັນແລ້ວປານ
ຊ້ອມກັນເອົາລົງແຂ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ນີ້ເນາະ ແລ້ວປີນີ້ຈັກຊິໄດ້ເຮັດຈັກຫຍັງເນາະ ໂຄວິດ.
ປີນີ້ໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດດອກ.
ໂອເຄ.
ເຮັດກໍເຮັດຕາມພິທີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊ່ວງເອົາຄຶກຄື້ນຄືແຕ່ກີ້.
ໂດຍ. <laughs> ເຮືອເພິ່ນແຂ່ງອອກພັນສາພີ່ນ້ອງ ອອກພັນສາ ຖ້າບໍ່ມີໂຄວິດເພິ່ນກໍຊິເອົາເຮືອຕົວນີ້ໄປຊ້ອມແຂ່ງກັນເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນ ເລາະລອບໆ ຂຶ້ນໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ມາທາງຫໍແຈກ. ແຕ່ມັນບໍ່ມີອັນແບບວ່າຖ້ຳເຈຍນະ ເພິ່ນຊິກໍ່ຫໍແຈກນີ້ກວມເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວແມ່ມອນຊິຍ່າງໄປ ແມ່ມອນເຄີຍເຫັນຢູ່ຂ້າງເບື້ອງນັ້ນ ເພິ່ນເຮັດເປັນປ່ອງໄວ້ຢູ່. ຖ່າຍໄປທາງຫຼັງ ນີ້ຄືທາງຫຼັງຫໍແຈກ ເບິ່ງນຳກັນ. ເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າແລ່ນລົງໄປຕອນແມ່ມອນມາສຸດນະ ວ່າມີເຈຍຢູ່ລຸ່ມ ແຕ່ມັນມືດ ບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປດອກພີ່ນ້ອງ. ມີຫໍແຈກເພິ່ນ ຫໍແຈກໃຫຍ່ ກວ້າງຂວາງ ສະອາດສະອ້າງ ບໍລິເວນຮອບໆວັດເນາະ. ນີ້ຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ນີ້ແຫຼະຖ້ຳເຈຍ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຂົ້າໄປໃນເດີ ເຈຍຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ແມ່ມອນບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປດອກ ມັນມືດ ຢ້ານງູ. ເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າແລ່ນເຂົ້າໄປເຂົ້າມາ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນເອີ້ນວ່າວັດຖ້ຳເຈຍເດີພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຊິກໍ່ຫໍແຈກກວມເລີຍເດີ ເປັນປ່ອງປະຕູເຂົ້າໄປໃນນີ້ແຫຼະ. ມາເບິ່ງເຕົ່າ ເຕົ່າທອງ ເຕົ່າທອງເນາະ. ນີ້ເຕົ່າທອງ ໂອ້ຍ ງາມ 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 ງາມອີ່ຫຼີ ເພິ່ນເຮັດເຕົ່າທອງງາມ ງາມ.
ถ่ายบริเวณให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รอบๆ รีวิวให้เบิ่ง โดนๆ แม่หมอนนี่สิได้มาเทื่อหนึ่ง มันไกลพี่น้อง มีอยู่ประมาณ 10 กว่าโลหรือ 20 โลพุ้นแหละ มานี่นะ ไปทางหน้า ทางหน้าหอแจกเนาะ มันก็สิมาไหว้ บ่อนเพิ่นไหว้อยู่นี่ ไหว้พระ ไผสิขอเลขขอหวยขอหยังก็ขออยู่ในนี่แหละพี่น้อง แต่แม่หมอนบ่เคยดอก <laughs> แม่หมอนบ่เคยขอหวยขอเบอร์ แม่หมอนบ่เคยหลิ้นเลข นี่เพิ่นเข้าไปไหว้อยู่นี่ นี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งาม คลิปนี้ก็แม่หมอนบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ รีวิวสถานที่วัดถ้ำเจียให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ให้เอฟซีหมดทุกผู้ทุกคนเบิ่ง ให้เห็นไปนำกันเนาะ ซื้อเอาหัวอาหารปลาพี่น้อง เกลือปลา <laughs> ตะกินเกลือปลา เอาให้เพิ่นลูก ซื้อหัวอาหารเกลือปลา เออ นางฟ้า งามแท้ นางฟ้างาม เอาเกลือ เกลือ หว่านด้วย เอาปันให้ใบเฟิร์นหน่อย
เพิ่นเกลือจนเบิดคนเดียวเพิ่น
เออ เบิ่งพี่น้อง อ้า หลายอีหลี เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ป้า หลายอีหลี
พี่ อยู่พี้แฮงปลาดุกใหญ่
โอ้ย ปลาดุกใหญ่ ปลาปาก ปลาทองก็มี เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 หว่านลง หว่านลง หว่านลงลูก เออ หลายเดียว ปลาดุกใหญ่ โอ้ย ปลาปากเนาะ ตัวบักใหญ่ บักใหญ่ ตัวใหญ่ๆ เลยปลานี่ เบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง อ้าย มีแต่ตัวใหญ่ ทางนี้มีแต่ตัวใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปลาหยัง เอิ้นปลาหยังอันนี้ ปลาดุก ปลาดุกบ่นี่
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุก ปลาปาก
ปลาดุก ปลาปาก โอ้ย หลายดีพี่น้อง หลายดีขนาด โอ้ย เฮ้ย สะออนเด้ พี่เบิ่งทางนี้ โอ้ย ปลาดุกยังมาโตใหญ่แท้นี่ ป๊าด หลายดีพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย ทางนี้ก็ได้ หลาย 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 เอ้ย พุ้น พุ้น ปลาดุกดอนก็มีเนาะ เออ ปลาดุกดอนก็มี อ้าว คลิปนี้กะแม่หมอนมารีวิว มารีวิวถ้ำเจียเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะแม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย